Krabi Andaman Pearl เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแอดมินริด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแอดมินริด้าก็อยากมานำเสนอต่างหูไข่มุก ตัวเรือนสวยๆ ดีไซน์เรียบหรูดูดีดูแพงมาให้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะน้องแอดมินก็ขอนำเสนอไข่มุกเซาท์ซีสีทองนะคะ สีธรรมชาติตำหนิธรรมชาติน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่ากันเลยค่ะ แล้วก็ขนาดเม็ดมุกนะคะ จะอยู่ที่ สิบสาม มิลใหญ่สวย สวยแบบว่าสวยเต็มรูปแบบจริง ๆ เลยค่ะพี่ๆค่ะ มุกนะคะ มุกจะกลมเกลี้ยงเงา งาม แวววาวมากเลยค่ะ แล้วก็ luster สวยมากนะคะ เล่นแสงมากกระทบแสงแล้วสวยมากจริงๆค่ะ ตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนของน้องจะเป็นตัวเรือนเงินแท้ ชุบทองคำขาวประดับเพชร ซี แซด นะคะ สวยมากดีไซน์เรียบหรูดูสิคะเพชร ซี แซด เงาแวววาวเล่นแสงมากค่ะ คู่นี้นะคะในราคาในราคาเบาๆกันเองนะคะ ราคาเนี่ยต้องไปติดตามนะคะ ต้องไปติดตาม แล้วก็วันนี้นะคะ น้องแอดมินก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ